เรียนภาษาจีนกลางจากซีรีย์จีน EP 2 ไม่เลว 不错 不คำนี้นะคะ ปกติแล้วจะเป็นเสียงที่ 4 คือ 第四声 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีคำหลังที่เป็น 第四声 ตามมาเนี่ย มันจะออกเป็น 第二声 ก็คือ 不不错不错 ไม่เลว สนทนา 聊天聊天聊天 ค่อยๆคุยกัน 慢慢聊慢慢แปลว่าช้าๆ 聊ก็คือคุย คุยกัน ค่อยๆคุยกันนั่นเองนะคะ 慢慢聊慢慢聊เจ๋ง สุดยอด 牛牛แปลว่าวัวนะคะ แต่สำหรับคนจีนแล้ววัวเนี่ยแปลว่าเก่ง สุดยอด 牛งานอดิเรก 爱好好คำนี้นะคะ ปกติแล้วเราจะเห็นเป็น 好แปลว่าดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยมาเพิ่มข้างหลัง 爱ก็คืออ่านว่า 爱好ไม่ใช่ 爱好นะคะ 爱好爱好งานอดิเรก วางไม่ลง 放不下放แปลว่าวาง 不แปลว่าไม่ 下ก็คือวางลง 放不下คือวางไม่ลง 放不下 不คำนี้ต้องออกเสียงเป็นปูนะคะ แต่ว่าใส่ผิดใส่เป็นไม้โทนะคะ ไปเถอะ 走吧走แปลว่า เดินนะคะ 走吧คือไปเถอะ 走吧นานแค่ไหนที่ไม่เจอ 多久没见多久คือนานมาก 没见คือไม่ได้เจอ 多久没见多久没见คือมันเป็นลักษณะของคำพูดนะคะ ว่าเอ๊ะเราเจอกันนานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้เจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เจอกันตั้งนาน好久不见好久ก็คือนานมาก 不见คือไม่เจอกัน好久不见好久不见คำนี้จะใช้ตอนที่เราพบกับเพื่อนที่แบบไม่ได้เจอกันนานๆ แล้วก็จะบอกว่า好久不见คือไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ ขาดแค่เธอนะ就差你了就差你了ก็คือขาดเธอคนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ就差你了อยากไหม想不想想คำนี้แปลว่าอยากคิดถึงก็ได้นะคะ想不想ก็คืออยากไหม想不想ไม่เข้าใจ搞不懂搞不懂搞不懂ปีนั้น 当年当年当年นับถือเธอจริงๆ真佩服你真แปลว่าจริงๆ佩服แปลว่านับถือ你ก็คือคุณเธอ นับถือเธอจริงๆ真佩服你真佩服你เป็นไงบ้าง怎么样怎么样怎么样。
ฉันหรือว่าผมเคารพคุณ我尊重你我ฉันผม尊重คือเคารพนับถือ你คุณ我尊重你我尊重你พูดได้ทำได้หรือว่าพูดได้ต้องทำได้นะคะ说到做到说ก็คือพูด做ก็คือทำพูดได้ทำได้说到做到说到做到จะให้ดีพูดได้ต้องทำให้ได้你最好说到做到你最好คือให้ดีที่สุดนะคะ你最好说到做到你最好说到做到ไม่รบกวนแล้ว不打扰了不แปลว่าไม่打扰แปลว่ารบกวนเลยแล้ว不打扰了不打扰了รบกวนเธอแล้ว打扰你了打扰แปลว่ารบกวน你ก็คือเธอเลยแล้วรบกวนเธอแล้ว打扰你了打扰你了พักผ่อนเถอะ好好休息好好แปลว่าดีๆนะคะพักผ่อนก็คือ休息好好休息好好休息พูดสิ说话说话说话แล้วก็而且而且而且ใจเย็น冷静冷静冷静ใจเย็นๆหน่อย冷静下来冷静下来冷静下来ฉันคิดดีแล้ว我想清楚了我ฉัน想คิด清楚ก็คือชัดเจน我想清楚了我想清楚了ลุกขึ้น起来起来起来ลุกจากเตียง起床起床起床หรือว่าคำนี้จะแปลว่าตื่นนอนก็ได้นะคะ起床起床起床ฟังฉันพูด听我说听แปลว่าฟัง我ฉัน说แปลว่าพูด听我说听我说จำคำพูดเธอไว้记住你说的话记住คือจดจำ你ก็คือเธอ说คือพูด的话ก็คือคำพูดที่เธอพูด记住你说的话记住你说的话ฉันรับปากเธอ我答应你我คือฉัน答应คือรับปากเธอ你我答应你我答应你หรือจะแปลว่าฉันสัญญาก็ได้นะคะ我答应你我ฉัน答应สัญญาก็ได้หรือว่ารับปากก็ได้นี่เธอ我答应你我答应你。
มีธุระด่วน有急事有ก็คือมี急คือเร่งรีบนะคะ事ก็คือเรื่องราว มีเรื่องราวที่แบบรีบนะคะ ก็คือมีธุระด่วนนั่นเอง有急事有急事ก็ด้วยก็ใช่นะคะ也是也是也是ฉันกลับมาแล้ว我回来了我คือฉัน回来คือกลับมาเลยแล้ว我回来了我回来了สังเกตดูว่าเปจะใช้คำว่าสระโอหวยกับหุยนะคะ คือมันไม่ใช่หุยนะคะ คือหวย我回来了我回来了ฉันจะทำยังไงได้我能怎么办ฉันคือ我能คือสามารถ怎么办ยังไงได้นะคะ我能怎么办我能怎么办หาเจอไหม找得到吗找คือหา得到吗คือเจอไหม找得到吗找得到吗หาเจออยู่แล้วหรือว่าหาเจอ找得到找得到找得到ตื่นเต้นนิดหน่อย有点紧张有点คือนิดหน่อย紧张คือตื่นเต้น ตื่นเต้นนิดหน่อย有点紧张有点紧张แปลว่าประมาณนิดหน่อยก็ได้นะคะ有点紧张有点紧张有点紧张เธออยากเจอเขาไหม你想见他吗你ก็คือเธอ想คืออยาก见คือพบเจอ他เขามาไหม你想见他吗你想见他吗เป็นประโยคคำถามนะคะ ฉันอยากเจอเขา我想见他我ฉัน想อยาก见คือพบ他เขา ฉันอยากพบเขา ฉันอยากเจอเขา我想见他我想见他เดินไปข้างหน้า往前走往前ก็คือข้างหน้า เดินไปข้างหน้าก็คือโจนะคะ往前走往前走ไม่สนุกเลย没意思没ก็คือไม่意思ก็คือไม่เป็นเรื่องไม่ได้เรื่อง หรือว่าไม่สนุกก็ได้นะคะ没意思没意思ผิดปกติ有鬼有鬼有ก็คือมี鬼ก็คือผี有鬼แปลตรงนี้แปลว่าผิดปกตินะคะ ไม่ปกตินั่นเอง ฉันเดาผิดทั้งหมด我猜的全错我คือฉัน猜แปลว่าเดา全ก็คือทั้งหมด错ก็คือผิด ฉันเดาผิดทั้งหมด我猜的全错我猜的全错เธอลองเดาดู你猜猜看你ก็คือเธอ猜猜ก็คือเดา看ก็คือดู เธอลองเดาดู你猜猜看你猜猜看พูดดี好说好แปลว่าดี说แปลว่าพูด พูดดี好说好说พูดน้อยๆหน่อย少说话少แปลว่าน้อย说แปลว่าพูด话ก็คือพูด พูดจา สนทนานะคะ少说话少说话。